ดีค่ะพี่น้องค่ะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยหุ้นจีน vip เช้าบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนคำนวณนะคะ พี่น้องคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องค่ะก่อนเราไปคำนวณนะคะ ใจจะไปพาไปดูวันที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ จะให้เด่นรอบเช้า หก และ ห้า เด่นรอบบ่าย แปด และ เจ็ด นะคะ รอบเช้าบนมา สอง สอง หนึ่ง ล่าง เจ็ด เก้า นะคะ พี่น้อง รอบเช้าหลุดนะคะ มาเข้าของรอบบ่ายนะคะ รอบบ่ายนะคะ จะให้เด่น แปด และ เจ็ด นะคะ บนหนังบนมา แปด เจ็ด แปด สี่ นะคะ ล่าง แปด หก นะคะ แปด มาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เข้าคู่ตัวเด่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แปด หก หก แปด นะคะ พี่น้องคะ มาต่อวันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆเช่นเคยนะคะหยิบจับตัวไหนก็ ขอให้โดนทุกตัวนะคะ พี่น้องคะ วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่ ศูนย์ และ เก้า ค่ะ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ นะคะ เก้า ค่ะพี่น้องคะ เก้า สอง เอา เก้า หก ก่อนนะพี่น้อง เก้า สอง เก้า หนึ่ง ว่าที่จับ เก้า สอง ได้ เก้า หก จะมาหรือเปล่านะคะพี่น้องคะ เก้า เจ็ด เก้า สี่ นะคะพี่น้องคะเด่นบ่ายนะคะ เด่นบ่ายอยู่ที่ สอง และ หนึ่ง ค่ะ สอง นะคะ สอง ศูนย์ สอง เก้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง สี่ สอง หก นะคะ หนึ่ง ค่ะพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง นะคะ ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า นะคะ เก้าก็ เก้า สอง เก้า หนึ่ง นะคะพี่น้องคะ สองด้านล่าง สอง ศูนย์ สอง เก้า หนึ่งก็หนึ่งสองหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้านะคะพี่น้อง แล้วแต่ชอบนะคะ พิจารณาชอบดูได้เลยนะคะ เลขเด่นประจำวันก็เหมือนกันทุกหุ้นทุกหวยก็คือ เลขหกและเลขหนึ่งนะคะ เบิ้ลประจำวันหนึ่งหนึ่งและหกหกนะคะ สำหรับวันนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่หลายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ